สวัสดีครับ สอนปิงปองครูหนุ่ม EP 46 นะครับผม เราจะมาฝึกขยับนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ถือไม้นะครับ ขยับข้างๆกับโต๊ะนะครับผม ก็จะเป็นการขยับ 3 แบบนะครับ ที่นักปิงปองระดับโลกแนะนำนะครับ อย่างแรกก็เป็นการสไลด์นะครับผม สไลด์แบบ เพิ่มความเร็ว อย่างที่สองนะครับเป็นการกระโดดนะครับ กระโดดถอยหลัง บางคนอาจจะเร็วกว่านี้นะครับผม ตามสภาพร่างกายนะครับผม ต่อไปก็เป็นการ กลับหลังนะครับ ไขว้ตัว แล้วก็เป็นการหยอดนะครับ โดยการวางหน้ามือนะครับผม ยังไม่ได้จับไม้นะครับ เป็นการวางด้วยเซนนะครับ ครับ ปล่อยลูกนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ฝึก footwork แล้วก็การ หยอดลูกนะครับผม ก็โอเคพอสวัสดีครับ บ๊ายบาย